เมืองจีนเนี่ยผมคิดว่ายังไม่จบ ตัวของอสังหาของเมืองจีนเนี่ยถ้าเบอร์หนึ่งมีปัญหาได้เนี่ยก็ไม่ต้องนับเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ใช่ไหม ผมคิดว่า หลายคนเนี่ย ไม่เฉลียวใจว่าราคาสินค้าต่างๆที่ลดลงขณะนี้เนี่ย มาจากตัวของเมืองจีนพอสมควรเราได้ยินข่าวเรื่องของอสังหาเขาล้มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอเวอร์แกรนด์ที่เป็นข่าวเนี่ยก็ล้มไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ตัวของ Country Garden ก็ล่อแร่ล่อแร่ดูมีปัญหามากเลย Country Garden นะครับราคาหุ้นเคยอยู่ที่สิบหก ตอนนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่ง หรือต่ำกว่าหนึ่งในบางช่วงคุณเนาลองคิดดูสิว่าจากสิบหกนะคุณเนาเหลือหนึ่งก็คือจากร้อยเหลือเก้าเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ แทบจะไม่มีค่านี่คืออสังหาเบอร์หนึ่งของเมืองจีนเลยนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นกู้ของเขาเนี่ยที่เคยอยู่ร้อยร้อยกว่าๆเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่า ในปัจจุบันเนี่ย ตัวของหุ้นกู้ของเขาเนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณสิบห้า จากร้อยกว่าๆนะมูลค่าของหุ้นกู้ร้อยหนึ่งเนี่ย ตอนนี้เหลือสิบห้า บางช่วงต่ำสิบด้วยซ้ำไป ก็หมายความว่าคนเนี่ยกังวลใจว่าหุ้นกู้ที่จะครบกำหนดปีสองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ก็คือไม่ถึงปีเลยอะ ราคาหายไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าคนก็ไม่มั่นใจว่า Country Garden เนี่ยจะรอดแล้วจะจ่ายเงินคืนในวันนั้นได้หรือเปล่า แล้วเมื่อวานสองวันที่แล้วเนี่ยอสังหาเบอร์สามของเมืองจีนก็ประกาศล้มละลายเช่นเดียวกัน เห็นไหมคุณเอาคุณเอาลองคิดดูสิว่าเมืองจีนเนี่ยผมกำลังมีปัญหาที่ยิ่งใหญ่แล้วผมก็ไปดูตัวเลขของเมืองจีนนะครับตัวเลข
อืม
ซี พี ไอ ของเมืองจีนก็ติดลบ ถ้าอเมริกา
อืม
เฟ้อสูง แล้วก็ลดลงมาเนี่ยแล้วยังสูงอยู่ถึงระดับหนึ่งเนี่ยในขณะนี้เมืองจีนเนี่ยเงินเฟ้อติดลบแล้ว แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยตัวสิ่งที่เรียกว่า producer price index ก็คือดัชนีราคาผู้ผลิตเวลาซื้อจากหน้าโรงงานเนี่ย ตัวของดัชนีตัวนี้ผมเห็นล่าสุดนะครับติดลบที่ประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์
อือฮึ
สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าคนจีนขณะนี้เนี่ยขายของราคาต่ำกว่าปีที่แล้วประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หน้าโรงงาน การที่จีนเป็นโรงงานผลิตของโลกแล้วต้องขายในอัตราที่ต่ำลงกว่าปีที่แล้วก็หมายความว่าจีนกำลังส่งออก deflation ไปที่ต่างๆทั่วโลกแต่ว่าใจผมเนี่ยผมคิดว่าในขณะนี้เมืองจีน กำลังช่วยทุกคนอยู่ โดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่าจีนกำลังเกิดปัญหา แล้วก็พอจีนเกิดปัญหาเนี่ยก็ทำให้ตัวของราคาสินค้าที่ออกจากเมืองจีนเนี่ย ลดลงแล้วก็ทำให้ต้นทุนสินค้าต่างๆทั่วโลกลดลง แล้วทำให้ inflation เนี่ย สถานการณ์ inflation ดีขึ้นกว่าที่คาดผมได้ได้ไปคุยกับหลายคนครับ
ค่ะ
ท่านประธานสภาอุดเนี่ยวันนั้นก็เจอท่านท่านก็บอกว่า กอบศักดิ์กอบศักดิ์ท่านบอกงี้นะครับบอกว่าเนี่ยท่านทราบไหมว่าขณะนี้อุตสาหกรรมไทยเนี่ยเกือบยี่สิบอุตสาหกรรมนะครับได้รับผลกระทบจากสินค้าจีนที่ตัดราคามา
อืม
คือคือคุณเอาลองคิดดูสิว่าเขาเนี่ย ต้อง ต้องต่อสู้แล้วล่ะก็เพราะว่า ถ้าเกิดเศรษฐกิจจีนไม่ดีคุณเอา
ค่ะ
เศรษฐกิจจีนก็เหมือนกับไทยเมื่อปีสี่สิบ เคยโตที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับของจีนก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกคนเวลาลงทุนในตัวของเศรษฐกิจจีนก็ตั้งเป้าว่าลงทุนไปให้พอเพียงกับคำ กำลังซื้อเนี่ยที่จะขึ้นประมาณปีละ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องอีกหลายๆปีเพราะรัฐบาลบอกว่าเนี่ยผมจะดูแลให้ อัตราการเจริญเติบโตของประเทศเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าเกิดต่ำกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของความไม่พอใจในสังคมคนตกงานเด็กตกงานใช่ไหมครับเขาต้องพยายามดูแลให้ได้ประมาณนี้ตลอดเวลา ปรากฏขณะนี้เมืองจีนเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยโตต่ำกว่านั้นพอสมควร แล้วการที่เศรษฐกิจโตต่ำกว่านั้นก็หมายความว่ากำลังการผลิตที่ลงทุนไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยด้วยความตั้งใจว่ากำลังซื้อจะโตที่ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ ไม่พอไม่พอที่จะขายในประเทศเพราะว่าคือในประเทศเนี่ยกำลังซื้อลดลงแล้วก็ความต้องการลดลงอ่าก็ต้องเอาส่วนที่เกินมาเนี่ยออกไปสู่ตลาดโลก เขาก็ต้องพยายามผลิตแต่ว่าไม่ขายในประเทศแล้วก็ส่งออกประเทศต่างๆอเมริกายุโรปไทยอ่าแล้วก็ในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็ต้องได้รับสินค้าจากจีนทั้งนั้นเลยทั้งหมดนี้ก็ทำให้ภาคส่งออกเราขณะนี้ก็กำลังต่อสู้นะครับต่อสู้กับเรื่องของสินค้าจีนที่ไปตีตลาดในประเทศอื่นๆและขณะเดียวกันก็ต้องต่อสู้กับสินค้าจีนในประเทศไทย แต่ว่าเงินเฟ้อดี
อืม
เงินเฟ้อไทยปัจจุบันก็อยู่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่ำเตี้ยติดดินมากเลย ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องนี้ว่าขณะที่เรา กำลัง ค่อยๆดูแลเรื่องของเศรษฐกิจให้กลับเป็นสู่ปกติใช่ไหมครับ
ค่ะ
อยู่ๆก็มีโชคเกิดขึ้นก็คือว่าสินค้าจีนถูกลง พอสินค้าจีนถูกลงทุกคนก็ไม่กล้าขึ้นราคาแล้วล่ะคราวนี้เพราะสินค้าจีน ตีตลาดได้ง่ายใช่ไหมครับอันนี้ก็หมายถึงทุกๆคนทั่วโลกกำลังมีปัญหา ได้ได้ประโยชน์เรื่องนี้เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ อาจารย์คะ การที่จีนเนี่ยเขาเจอปัญหาเนี่ย มาจากเรื่องของโควิดแบบล้วนๆเลยหรือเปล่าคะ ที่เขาเจอปัญหาเรื่องของการซบเซาภายในของเขาเอง อสังหาริมทรัพย์กำลังซื้อ หรือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเขาเจอกับเรื่องของปัญหาประชากรด้วยคะ ก็หยุดรายงานเกี่ยวกับเรื่องคนตกงานไปพักหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นจีนเนี่ย
ใช่ คือคือผมคิดว่า การ ตัวของการหยุดรายงานนะครับ ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเมืองจีนเวลาเห็นข้อมูลไม่ดีเนี่ยเขาจะเลิกรายงานตัวเลขนั้น <laughs> ผมว่า
อืม <chuckles> อืม
คนตกงานเนี่ยเป็นผลจากเศรษฐกิจไม่ดี แต่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะต้นตอก็คือว่าอสังหาของเมืองจีนเนี่ยมีปัญหาจริงๆคุณเนา
ค่ะ
คุณเนาต้องคิดอย่างเงี้ยว่าปกติแล้วเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยต้องเจอวิกฤตเป็นระยะระยะ
อืม
คือคือปัญหาก็คือว่าปกติร่างกายของคนเนี่ยมันจะอ่าหรือว่าร่างกายของเศรษฐกิจใช่ไหมครับ มันจะสะสมปัญหาอยู่ทุกที่ต่างๆอ่ะ บางทีลงทุนเยอะไปบ้าง บางทีอสังหาเยอะไปบ้างใช่ไหมครับ แล้วบางทีรัฐบาลกู้เยอะไปบ้าง พอหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อสะสมปัญหาถึงระดับหนึ่งก็กลายเป็นวิกฤต พอเกิดวิกฤตปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการคลี่คลายปัญหาล้างหนี้เสียไป ระบบก็สะอาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถเดินหน้าไปได้ ปัญหาของเมืองจีนหรือว่าเหมือนกับเอาเอาคิดง่ายๆคุณเนา เหมือนกับป่าเนี่ยครับ มันก็จะมีใบไม้ร่วงมาเรื่อยๆ สะสมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเกิดไฟลุกไหม้เป็นไฟป่าขึ้นมา พอเป็นไฟป่าเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวของใบไม้ที่ร่วงอยู่ตามพื้นเนี่ยก็จะหายไปหมดเลยใช่ไหมครับ
อืม
พอหายไปหมดเนี่ยเขาก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ ก็มีใบไม้ อ่าหลังจากเกิดไฟป่าแล้วก็ไม่กลัวว่าจะเกิดไฟป่าแล้วเพราะมันไหม้ไปหมดแล้วเมื่อปีที่แล้ว ก็ต้องห้าปีหกปีให้หลังเนี่ยก็เริ่มกังวลใจทีนึงตายแล้วใบไม้สะสมมาหกปีแล้ว เมืองจีนสะสมใบไม้มาทั้งหมดเป็นเวลาสามสิบปี
อืม
สามสิบ ปี ไม่เคยเกิดวิกฤตอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ
คือคุณนาวลองย้อนย้อนกลับไปดูสิตั้งแต่ปี
อืม
สองพัน หรือตั้งแต่ปีเก้าเจ็ด
ค่ะ
เป็นต้นมานะครับ เมืองจีนเนี่ยเศรษฐกิจไปได้ดีอย่างต่อเนื่อง แทบจะไม่เคยเกิดปัญหามาเป็นเวลาเกือบสามสิบ
อืม ค่ะ
ปี สามสิบปีก็หมายความว่าเมืองจีนเนี่ยได้สะสมใบไม้ร่วงเป็นเวลา
อืม
สามสิบ ปีเต็มๆ อสังหาของเขานะครับ ก็มีคนบอกโอ๊ยมันต้องแย่ มันต้องมีปัญหาใช่ไหม แต่ก็ไม่เคยมีปัญหามาเป็นเวลานาน แต่ว่าล่าสุดเนี่ยตัวของอสังหาของเมืองจีนเนี่ยมีปัญหาจริงๆนะครับ
ใช่
ถ้าถ้าเบอร์หนึ่งมีปัญหาได้เนี่ยก็ไม่ต้องนับเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ใช่ไหม แล้วล่าสุดก็บอกแล้วเบอร์สามก็ล้มละลายไปแล้ว แล้วเบอร์สี่ล่ะ เบอร์ห้าล่ะ เบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์สองล่ะ งั้นทุกคนเนี่ยผมบอกเลยว่า under stress หมดเลย ผมเจอคนจากฮ่องกงเขาบอกว่าอสังหาจีนเนี่ยทุกคนมีปัญหาหมด มีปัญหาหมด แล้วผมก็คิดต่อไปนะคุณเนา เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เมืองจีนคิดหนักเลย เพราะว่า
อืม
ทางการจีนเนี่ยกำลังตัดสินใจว่าจะจัดการยังไงใช่ไหมครับ แต่ทางเลือกที่เขาทำขณะนี้ก็คือว่าเขาพยายามให้ตัวของเอกชนเนี่ยดูแลปัญหาตัวเอง
ค่ะ
อย่างของ Evergrande เนี่ยก็อ่ะแต่แต่ไหนๆก็เล่าแล้วก็อาจจะเล่าจากเบื้องต้นนิดหนึ่งก็คือว่าตัวของเมืองจีนในช่วงแรกๆอะครับ อสังหามันดีเกินไป ทางการก็บอกว่ามี
อืม
อ่า three red line จำได้ไหมเขาบอกว่ามี three red line บอกว่าต้องจัดการปัญหาอสังหาให้ได้
ค่ะ
แล้วต้อง ต้อง ต้องดูแลให้สินเชื่อไม่โตนะ ต้องดูแลให้อสังหาฟองสบู่กลับมาเข้าสู่การควบคุมให้ได้นะ ปรากฏว่าช่วงที่เขาเข้มข้นเนี่ย ตัวอสังหาที่ เป็นบวมเต็มที่แล้วเนี่ย ก็เริ่มเกิดปัญหาขึ้น อ่า เราก็เริ่มต้นจาก Evergrande เมื่อปีกว่าๆใช่ไหมครับ คุณเราจำได้ตอนที่เกิด
ค่ะ
Evergrande เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยก็ทุกคนก็คิดว่า โอ๊ย ไม่เป็นไร เมืองจีน Evergrande มันเล็กๆ ไม่ใหญ่มากนักเดี๋ยวเขาก็เข้ามาดูแลใช่ไหมครับ
อืมเอาอยู่
เอาอยู่ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย Evergrande ก็ค่อยๆเซลงเรื่อยๆ อ่า
ค่ะ
จนถึงจุดหนึ่งนะคุณเนา มีภาพหนึ่งผมจำได้ก็คือว่าแม้กระทั่งตัว headquarter ของเขาเนี่ยก็ต้องถูกขายอะคุณเนา เอาเงินมาใช้หนี้อะ
อืม
คิดดูต้องเอาบ้านมาขาย บ้านคือสำนักงานใหญ่เนี่ยมาขายอะเพื่อเอาเงินไปชำระหนี้อะ
ค่ะ
คิดดูว่าสถานการณ์มันย่ำแย่ขนาดไหนใช่ไหมครับ แม้กระทั่งเอาบ้านไปขายแล้วสุดท้ายก็ต้องประกาศล้มละลายอยู่ดี
อืม
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยทางการจีนเลือกทางเดินก็คือว่าให้เขา แก้ไขปัญหากันเอง เป็นปัญหาของเอกชน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเอกชนทำเอกชนก็รับไป อันที่หนึ่งก็คือผู้ถือหุ้น บริษัทกำไรเยอะแต่ก่อนใช่ไหมก็กำไรออกมา แล้วก็กำไรจ่ายไป พอกำไรจ่ายหมดปุ๊บก็เอาทรัพย์สินออกมา เอาสินทรัพย์สินขายไป แล้วก็จ่ายออกไป พอจ่ายไม่ได้ อันนี้ก็หนักภาระกับผู้ถือหุ้นกู้ใช่ไหมครับ ผู้ถือหุ้นกู้ก็ไม่ได้เงิน
ค่ะ
เขาก็รับภาระไป งั้นรัฐบาลก็บอกว่า เป็นเรื่องของคุณนะ ผมไม่ทำ ซึ่งอันนี้ผมก็หนักใจนะ ถ้าเกิดถามผมเนี่ย ผม ผม ผมหนักใจเพราะว่า ปกติการแก้ไขปัญหาอสังหาเนี่ย จริงๆแล้วนะครับ
ค่ะ
หรือปัญหาวิกฤตในเศรษฐกิจเนี่ย ต้องคิดอย่างนี้ว่ามันมี เอ็น พี แอล เกิดขึ้น มีหนี้เสียเกิดขึ้นเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะกลับมาเป็นปกติได้เนี่ย เหมือนมีเซลล์มะเร็งในร่างกายอ่ะ คุณเรามี มีก้อนมะเร็งอยู่อ่ะ คุณเราก็ต้องคว้านออกมาก่อนอ่ะ คุณต้องคว้านเอาหนี้เสียออกไป
ค่ะ
ทำ good bank bad bank ใช่ไหมครับ แล้วก็ล้างหนี้เสียไปให้หมด
ค่ะ
แล้วพอล้างหนี้เสียได้ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเนื้อมันงอกใหม่ แล้วก็กลับมาเป็นปกติ แล้วเศรษฐกิจก็จะหมุนไปได้ เพียงแต่ว่าการคว้านเอาหนี้เสียออกมาเนี่ย รัฐบาลต้องยอมหน่อยสิ ก็คือว่าต้องยอมรับมาเป็นของรัฐบาล เหมือนเมืองไทยเมื่อปี สี่สิบ เนี่ย กองทุนฟื้นฟูเนี่ยรับเข้ามาประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านนะครับ ทำให้หนี้เสียออกจากบง.ออกจากภาคแบงก์ แล้วก็ออกจากระบบการเงิน ออกจากระบบเศรษฐกิจ แล้วทำให้หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเพิ่มทุนเศรษฐกิจก็สามารถหมุนกลับมาทีหนึ่งใช่ไหม ผมว่าที่ทางการจีนเขายอมทำก็คือเรื่องนี้แหละ
ค่ะ
เขาบอก มะเร็งของคุณ คุณดูแลเองนะ แต่ว่าแต่พอสุดท้ายนะผมผมเดาเลยว่าสุดท้ายเขาก็ต้องรับไป เพราะว่าถ้าเกิดเขาอยู่เขามีฐานะเขาเขาไม่ไม่ไม่มีหนี้รัฐบาลมากนัก เงินก็เยอะเขาสามารถทำได้ แล้วตอนนี้เพียงแต่เขารอดูว่าให้ตัวของเอกชน work กันไปถึงระดับหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ดูว่า ภาระที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลจะรับใช่ไหมครับ ซึ่งซึ่ง ผมก็ไปคิดมาให้ต่อ แล้วก็จะมีนัยยะมาถึงประเทศต่างๆแล้วถึงอเมริกาแล้วก็เรื่องเงินเฟ้อต่างๆแล้วก็รวมถึงเงินดอกเบี้ยเฟดที่เราจะคุยต่อไปนะครับก็คือว่า
ค่ะ
เมื่อเลือกเดินทางนี้นะคุณเนา มันก็ไม่ง่ายเพราะอะไรรู้เปล่าครับ คืออสังหาของเมืองจีนเนี่ยใหญ่เป็นประมาณสักเกือบ สามสิบหก ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของเศรษฐกิจ การที่เศรษฐกิจจีนดีมาต่อเนื่องเนี่ยขยายตัวได้เร็วเนี่ยเพราะอสังหามันเฟื่องฟูแล้วก็กลายเป็นเครื่องขับเคลื่อนถ้าใหญ่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเนี่ยเวลาที่จีนสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างตึกสร้างอาคารสร้างสิ่งต่างๆออกมาเนี่ยลงลงทุนรวมรวมรวมแล้วทั้งหมดเนี่ย บ้านช่องอุปกรณ์การอยู่บ้านเนี่ย มันเลยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยหมุนได้อย่างต่อเนื่องอย่างรวดเร็วแล้วทำให้เศรษฐกิจเนี่ยไปได้อย่างคึกคัก แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกตามทางเดินนี้นะครับ
อืม
แล้วก็เลือกบอกว่าให้เอกชนดูแลกันเองเนี่ย ผมก็ไปนั่งคิดผมไปนั่งคิดว่า ถ้ามันไปตามทำนองนี้เนี่ย ในอนาคตก็หมายความว่าอสังหาใหญ่ๆเมืองจีนจะล้มหายตายจากไปเยอะมากเลยอะ แล้วถ้าเกิดล้มหายตายจากไปเนี่ยต่อให้รัฐบาลมายึดเองเลือกไปเดินทางเองให้ใช่ไหมครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนคนเดิมอะ ถ้าแต่ก่อนเนี่ย เศรษฐกิจจีนมีหัวรถจักรก็คืออสังหาแล้วก็มีทีมเนี้ยทีม คันทรีการ์เด้น
อืม
เอเวอร์แกรนทีมผู้ประกอบการนักธุรกิจที่เข้าใจเรื่องนี้ดีใช่ไหมครับเป็นคนเหยียบคันเร่งตลอดเวลาแล้วก็ดึงเศรษฐกิจไปข้างหน้าตลอดเวลาเนี่ยคนพวกนี้ถูกส่ง ลงไปกลายเป็น เอ็น พี แอล หมดเลยอ่ะแล้วเขาหมดไม่สามารถกลับมาได้ แล้วพอเขากลับมาไม่ได้เนี่ยต่อให้หากลุ่มใหม่นะครับเงินทุนก็ไม่หนาเหมือนเดิมความสามารถก็ไม่เหมือนเดิมความมั่นใจก็ไม่เหมือนเดิมแล้วถ้าเกิดเขาไม่เหมือนเดิมเนี่ยก็หมายความว่ารถจักรเมืองจีนเนี่ยหัวรถจักรที่มาจากอสังหาก็ต้องแผ่ว แผ่วเหมือนเมืองไทยเมื่อปี สี่สิบ
อือฮึ
คุณเราจำได้ไหมว่าเมื่อปี สี่สิบ เนี่ยเมืองไทยเนี่ยที่เราโตได้ดีก็เพราะว่าอสังหาเราไปได้ดีมาก
ค่ะ
คุณจอร์จโซโรสมาที่เมืองไทยเมื่อปี สามแปด สามเก้า เขากลับไปบอกลูกน้องว่าไงรู้เปล่าครับ
ค่ะ
ผมผมยังจำได้ถึงวันนี้เลยเขาบอกลูกน้องบอกว่าฉันไปดูที่เมืองไทยมาแล้วล่ะ ไม่เห็นประเทศไหนเหมือนประเทศนี้เลยแหละพอมองรอบๆข้างนะคุณเนาเห็นแต่ปั้นจันหมุนเต็มไปหมดเลยเหมือนเฮลิคอปเตอร์อ่ะหมุนตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเพื่อสร้างตึกเพราะผมไปเรียนเมืองนอกตอนนั้นกลับมาทุกปี ตัวของ skyline ก็คือไอ้ตัวขอบฟ้าของกรุงเทพเนี่ยเปลี่ยนทุกปีเลยกลับมาแทบจะจำไม่ได้เลยครับปีสองปีกลับมาเนี่ยเดี๋ยวก็มีตึกนู้นตึกนี้ตึกนั้นใช่ไหม คุณจอร์จโซโรสมาเห็นก็โอ้โห ถ้ามันคึกคักกันสักขนาดนี้เนี่ย ก็แสดงฟองสบู่เบ่งบานเต็มที่แน่เลยแล้วแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อมันเกิดวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ย ภาคอสังหาก็แผ่วไปเยอะเลยเห็นไหมครับแล้วก็เขาก็ไม่กล้าลงทุนเหมือนเดิมเศรษฐกิจไทยที่เคยมีตัวลงทุนต่อ
อืม
จี ดี พี ประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีนะ สี่สิบถึงสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะมากจนกระทั่งทุกคนอิจฉาแต่ทุกคนไม่ทันเฉลียวใจว่าใน สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นอสังหาซะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยเมืองไทยลงทุนต่อ จี ดี พี เนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาตลอดไม่ถึง สามสิบ ไม่ถึง สามสิบ ก็เพราะว่าภาคอสังหาเนี่ยฝ่อ ลงทุนแต่ว่าไม่กล้าลงเหมือนเดิมแล้วก็ไม่กล้าขยับเขยื้อนเราลองจำสิว่าปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพก็เปลี่ยนแต่เปลี่ยนช้าๆ
อืม
ไม่เหมือนสมัยก่อนปี สี่สิบ ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่รอเมืองจีนอยู่แล้วยิ่งกลุ่มนักธุรกิจ
ค่ะ
Country Garden Evergrande คนต่างๆเนี่ยกำลังหายไปใช่ไหมครับก็หมายความว่าตัวของคนที่เป็นหัวจักรรถขับเคลื่อนของเมืองจีนเนี่ยกำลัง กำลัง ฝ่อไปอย่างรวดเร็วแล้วต่อให้จีนพ้นจากวิกฤตรอบนี้ได้ ความสามารถในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเขาก็จะไม่ไม่ไปได้ดี
เหมือนเดิม
เหมือนแต่ก่อนแล้วกำลังการผลิตที่เคยอยู่ในประเทศเนี่ยจำนวนมากเนี่ยก็จะออกมาสู่ข้างนอก คือต้องต้องส่งออกไปขายข้างนอกแล้วระหว่างที่ส่งไปขายข้างนอกเนี่ยเขาก็ต้องลดราคาคุณเนาดูค่าเงินค่าเงินหยวน ค่าเงินหยวนใช่ไหมครับก็อ่อนค่าเป็นพิเศษ ในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วในในอนาคตก็ต้องอ่อนกว่านี้บวกกับกำลังที่ออกมาลดราคาที่หน้าโรงงานบวกกับค่าเงินหยวนที่อ่อนลงเนี่ยก็หมายความว่าขณะนี้ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยกำลัง enjoy สินค้าราคาถูกจากเมืองจีนอีกแล้ว เนี่ยแล้วแล้วก็จะหมายความว่าการสู้ศึกเงินเฟ้อของเฟดและของประเทศต่างๆเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์จากเรื่องนี้แหละเพราะว่าจีนไม่ใช่ประเทศเล็กๆจีนเนี่ยเกือบ
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจโลก
ค่ะ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะช่วยกดราคาสินค้าต่างๆนะครับ
ให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องการลงทุนแล้วกัน ภาพทั้งหมดที่ เอ่อ อาจารย์วิเคราะห์ให้เราฟังเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจีน เราฟังฟังดูแล้วเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น่าห่วงก็คือจีน จีนเนี่ยจะน่าห่วงโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ อาจารย์มองเรื่องของการลงทุนยังไงบ้าง
ผมว่าความผันผวน กำลังย้ายวงมาอยู่แถวๆเรา
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าระยะยาวนะครับ ผมคิดว่าพื้นฐานของอาเซียนดี แล้วก็ พื้นฐานของการ ของตัวเศรษฐกิจในแถวนี้รวมถึงเมืองไทยด้วยเลยนะครับผมคิดว่า เอฟ ดี ไอ ที่กำลังหลั่งไหลในภูมิภาคเนี่ยมันจะทำให้อาเซียนเปลี่ยนไปผมผมคุยกับนักลงทุนจำนวนมากเลยครับเขาคิดตรงกันว่าอาเซียนเนี่ยเป็นพื้นเป้าหมายในการลงทุนที่สำคัญของเขา แล้วเมื่อยิ่งจีนทะเลาะกับอเมริกามากขึ้นเรื่อยๆจีนมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆเงินก็จะ ตัดสินใจที่จะมาลงในภูมิภาคนี้มันจะทำให้ภูมิภาคนี้มีความคึกคักแล้วก็มีพื้นฐานที่เปลี่ยนไปจากเดิมผมว่าระยะนี้ในอนาคตเนี่ยก็จะไปได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนักลงทุนเนี่ยก็อยากให้ดูดูใกล้ๆบ้านต่อไปก็น่าสนใจจริงๆนะครับแล้วก็ ส่วนอเมริกาที่ปัญหาเริ่มจบลงเนี่ยเขาก็จะมีพื้นฐานที่จะก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน อันนั้นก็เป็นเป้าหมายที่น่าสนใจ ส่วนส่วน เมืองจีนเนี่ยผมคิดว่ายังไม่จบผมคิดว่าต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในการลงทุน ในประเทศจีนฮ่องกงด้วยเพราะว่ามันมันต่อเนื่องกันแล้วก็ จะหมุนลักษณะนี้ขณะนี้จีนเนี่ยกำลังส่งออก deflation อีกรอบหนึ่ง แต่ไม่ได้มาจากเรื่องของการ ขยายตัวของการลงทุนนะครับแต่มาจากปัญหาในเมืองจีนที่กำลังทำให้สินค้าต้องหลั่งไหลมาที่ต่างๆเพื่อทำให้โรงงานเนี่ยผลิตอยู่ได้มีเงินไปใช้หนี้แต่ยอมลดราคาแล้วก็ช่วยกดเงินเฟ้อที่กำลังเกิดขึ้นที่ต่างๆ
อืม ค่ะ อาจารย์ฟังดูแล้วเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าใครจะเข่าอ่อนก่อนในอัตราดอกเบี้ยที่สูงแบบนี้ ฟังฟังเหมือนจีนนี่จะยืนไม่อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า เหมือนเขาคล้ายๆปี สี่สิบ เรา แต่ เอ่อ เขาค่อยๆปรับตัวของเราเนี่ยคือปึ้งเดียวคือล้มคลืนเลย ค่อยๆค่อยๆก่อมา แล้วก็ก็ผ่าเขาเรียกว่าภูภูเขาที่มันเป็นทรายอย่างเงี้ยก็ล้มลงทันทีเลยนะคะ แต่อันนี้เขาเหมือนประมาณว่าเขาก็ผ่านเรื่องของการเตือนวิกฤตมาเป็นระยะระยะมาตั้งแต่ Evergrande นะคะอาจารย์ที่อาจารย์บอกสะสมมาสามสิบปีแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราก็เห็น Evergrande ไปแล้ว หรือว่าตอนนี้มันยังไม่สุด เรายังไม่เห็นว่าภูเขาเนี่ยลูกใหญ่มันยังไม่ล้มค่ะอาจารย์สำหรับในจีนนะคะ
ผมว่าเมืองจีนนะครับ ยัง ยังต้องไปอีกระยะเวลาหนึ่ง ผมว่าขณะนี้เนี่ยตัวของตัวของภาคอสังหาเนี่ยกำลัง
อืม
เข้าสู่จุดที่คับขันขึ้นเรื่อยๆคุณเนาคุณเนา
ค่ะ
ถ้าเกิดไปดูนะ เมื่อหนึ่งปีที่แล้วผมก็เคยไปดูข้อมูลนะครับ ราคาหุ้นของ Evergrande เนี่ยน่าจะอยู่สักห้า จากสิบหกอะเหลือห้า
ค่ะ
หนึ่งปีที่ผ่านไปขณะนี้เหลือหนึ่งอะคิดดู เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่ใช่สัญญาณของว่าดีขึ้นนะครับความจริงอะแย่ลงเรื่อยๆ แล้วเมื่อหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยหุ้นกู้ของ F อ่าของ Country Garden อ่าของ Country Garden เนี่ย หุ้นจากห้าเหลือหนึ่ง ถ้าเป็นหุ้นกู้เนี่ย เคยอยู่ห้าสิบ ร้อยหนึ่งเหลือห้าสิบปีที่แล้วก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เหลือสิบอะคิดดู เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดถามมุมมองของนักลงทุนเนี่ยผมคิดว่านักลงทุนกังวลใจณวันนี้ยิ่งกว่าเมื่อปีที่แล้ว
อืม
แล้วทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่า ปัญหาในเมืองจีนเนี่ยยังยังไม่สุดจริงๆผมผมคิดว่ายัง ยังยังยังต้องต้องคลี่คลายปัญหาอีกเพียงแต่ว่า ทั้งหมดที่พูดไปนะครับเมืองจีนเนี่ยยังมีเครื่องมืออีกเยอะ มีเครื่องมือในการที่จะลดดอกเบี้ยได้อีกเพราะเขาเพิ่งลดดอกเบี้ยมานิดๆเองแล้วก็ค่าเงินก็ยังสามารถอ่อนมากกว่านี้ได้อีกค่าเงินก็อ่อนแล้วนะครับอ่อนที่สุดในรอบหลายเป็นสิบปีเลยแหละแต่ว่ายังอ่อนได้อีก
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยทางการแทบจะยังไม่ได้ส่งเงินมาเลยอะทางการแค่บอกว่าคุณจัดการปัญหากันเองนะผมจะทำนู่นทำนี่ช่วยนะจะอ่าจะเริ่มปล่อยสินเชื่อให้อีกแล้วนะ แต่ว่าพอสุดท้ายนะครับ การปล่อยการสั่งปล่อยสินเชื่อช่วยเนี่ยไม่ได้ช่วยหรอกเพราะว่าเวลาคนเป็นหนี้แล้วมีหนี้เสียเนี่ยเวลาปล่อยสินเชื่อไป หนี้ดีก็กลายเป็นหนี้เสีย การจะทำให้เกิดปัญหาให้จบไปได้เนี่ยต้องล้างหนี้เสียก่อน
อืม
หนี้ดีที่ออกไปจะได้ไม่กลายเป็นหนี้เสียด้วยแล้วก็เป็นดินพอกหางหมูใช่ไหมครับงั้นจริงๆพอสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องมีจุดจุดหนึ่งอะที่บอกว่าจบแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะจัดการละแล้วก็ส่ง ขุนพลไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ทุกคนให้หมด แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้รีเซ็ตระบบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ แต่แต่ทั้งหมดที่พูดนะครับต้องเข้าใจว่าวิกฤตมันเกิดขึ้นทุกประเทศนะครับ
อืม ค่ะ
วันที่อินโดนีเซียประเทศไทยเกิดวิกฤตเมื่อปี สี่สิบเนี่ยเราก็คิดว่าเราไม่มีอนาคตแล้วใช่ไหม วันนี้ดูอินโดนีเซียสิคุณเนาถ้าประเทศไทยบอกก้อมๆแก้มๆอยู่ขณะนี้ใช่ไหมแต่อินโดนีเซียนะคุณเนาทุกคนตอนนี้คึกคักหมดเลยโต ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก
ค่ะ
ก็หมายความว่า ตัวของวิกฤตเนี่ย พอผ่านไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าเรายังเป็นประเทศที่เรียกว่า ยังอ่อนเยาว์อยู่อ่ะคือเป็น young economy คนที่เป็นหนุ่มสาวเนี่ยต่อให้ล้มป่วยฟื้นขึ้นมาก็ วิ่งได้อีกทีหนึ่งเมืองจีนก็เช่นเดียวกันผมคิดว่าเมืองจีนอาจจะเข้าสู่ช่วงปัญหาสักปีสองปีข้างหน้า
อืม
แต่ว่าเมื่อผ่านจุดนั้นแล้วเนี่ยเมืองจีนก็จะกลับมาแล้วก็เป็นเศรษฐกิจที่ไปได้ดีเพราะว่าถ้าเกิดดูถึง
ค่ะ
fundamental ของเขาเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของความสามารถในการผลิตเทคโนโลยีความใส่ใจเรื่องของการสร้างทักษะการสร้างคนสร้าง product ใหม่ๆ เมืองจีนมีทุกอย่างเลยครับคุณเนาเพียงแต่ว่าเมืองจีนเนี่ยมีปัญหาก็คือว่า เป็นคนน่ะกินเหล้าเยอะ <laughs> มีปัญหาตับแข็ง ก็ต้องเลิกกินเหล้าก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอเคลียร์เคลียร์ปัญหาตับแข็งได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วก็ เขาก็จะเรียนรู้จากรอบนี้เหมือนเมืองไทยเลยคือพอเราผ่านวิกฤตปี สี่สิบ ได้เนี่ยทุกคนก็แทบจะไม่เคยเกิดวิกฤตเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพราะเราในแบงค์เนี่ยผมอยู่แบงค์ใช่ไหมครับเรายังจำได้เลยว่าภาพเมื่อสามสิบปีที่แล้วเป็นยังไงอะมันผ่านมาได้ยากขนาดไหน งั้นเมืองจีนก็จะเรียนรู้จากรอบนี้ครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยต้องระมัดระวังนิดหนึ่งทั้งภาคแบงค์แล้วก็ภาคธุรกิจเองแล้วก็ภาครัฐบาล แล้วทุกคนเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการการเติบโตแบบใหม่ที่ประเภทเรียกว่าอาจจะไม่โตสูง แต่ว่าโตได้ระดับที่ดีแล้วเมืองจีนเนี่ยก็มีอนาคตเพราะว่าเมืองจีนเนี่ย ไม่ได้มาจากเรื่องของรับจ้างผลิตอย่างเมืองไทยใช่ไหมครับแต่เขาสร้างเทคโนโลยีของเขาเองแล้วเขาเป็นผู้นำเทคโนโลยีหลากหลายอย่างแล้วคนที่ทำเทคโนโลยีขนาดนี้คือคนที่มีโอกาสในการเจริญเติบโตอย่างยิ่ง
ค่ะ
งั้นผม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 คิดว่าเขาอาจจะคับขันสักพักหนึ่งหกล้มแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับขึ้นมาเป็นปกติแต่ช่วงที่จีนหกล้มเนี่ยเนื่องจากจีนประเทศใหญ่ก็บอกว่าเวลามังกรป่วยเนี่ยทุกคนก็จะป่วยตามอันนี้ก็จะมีนัยยะเข้ามาสู่ประเทศต่างๆอันนี้ก็จะเป็นเป็น หางมรสุมของ Perfect Storm ที่จะกระทบทุกคนในช่วงข้างหน้า
อืม
แล้วก็พอผ่านช่วงหางมรสุมนี้ไปได้ เราก็จะเข้าสู่ยุคของ New Normal ใหม่
อาจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากถึงนักลงทุนไว้นิดหนึ่งไหม
ครับ
เป็นคำแนะนำหรือว่าเป็นสิ่งที่อยากจะส่งสัญญาณอะไรบ้างไหมคะ
ผมว่าต้องจับตาเมืองจีนให้เยอะว่าเมืองจีนจะจัดการปัญหาอย่างไร แล้วก็ผลกระทบที่ตามมากับทุกคนจะเป็นอย่างไร แล้วก็มันก็จะสร้างความผันผวนเข้าใกล้เรามาก แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อผ่านปัญหานี้ต่อไปได้เนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือว่าอาเซียนเนี่ยก็จะเป็น rising star เพราะว่า
อ๋อ
ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจจีนที่ไม่ดีเนี่ยตัวของเงินลงทุนก็จะไหลออกมา แล้วก็ความขัดแย้งระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยก็จะกดดันให้คนที่อยากจะลงทุนในเอเชียไม่มีที่ไป เขาก็ต้องมาลงที่เรา รวมๆกันแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยระยะยาวไปได้
อืม
ช่วงสั้นๆอาจจะผันผวน แต่ว่าระยะยาวก็ลองดูหุ้นที่ที่มีพื้นฐานในอาเซียน
อืม
ในในใน long term ของเราอะครับ มันจะไปได้
อืม
อินเดียก็น่าสนใจนะครับ ในอนาคตเนี่ย อินเดีย อาเซียนเนี่ยจะเป็น star อีกอีกสองดวงที่กำลังจะผุดขึ้นมา แล้วก็ได้ประโยชน์จากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นรอบนี้ครับ
อืม โอ้โฮ ชัดเจนมากเลยนะคะอาจารย์คะ โดยเฉพาะเม็ดเงินที่อาจารย์บอกว่าอาเซียนกำลังเป็น Rising Star นะคะ ก็คือเป็นดาวรุ่งที่เงินทุนที่เขาเกิดความขัดแย้งทางการเมืองโลก หรือแม้กระทั่งจีนมีปัญหาในประเทศของตัวเองเนี่ย ก็กำลังจะกระจายการลงทุนเข้ามาในอาเซียนแล้วก็ประเทศไทย อาจารย์ขอบพระคุณมากๆเลย มีคนบอกอาจารย์ไม่สบายหายแล้วหรือยัง
โอเคครับ สบายดี
อาจารย์สบายดีนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ